เซอร์ไพรส์ซึ้งหมอใจเด็ดโชว์สกิลผ่าตัดทำหมันตัวเองหวังเป็นของขวัญให้ภรรยาโซเชียลแห่ประทับใจแต่ก็หวาดเสียวไปด้วยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะเขารายงานว่าศัลยแพทย์ชาวไต้หวันสร้างความฮือฮาหลังเผยคลิปการผ่าตัดทำหมันด้วยตนเองบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นของขวัญให้แก่ภรรยาที่รักหวังให้เธอสบายใจชาวเน็ตแห่ชื่นชมประทับใจการใส่ใจของสามีดร.เฉินเหวยหนงศัลยแพทย์ตกแต่งชาวไต้หวันทำงานที่คลินิกศัลยกรรมตกแต่งแห่งหนึ่งในเมืองไทเปพร้อมควบตำแหน่งคุณพ่อลูกสามกลายเป็นผู้ที่ได้รับความสนใจบนโลกโซเชียลหลังแชร์คลิปทำหมันด้วยตนเองผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม ส่วนตัวบอกที่ตัดสินใจทำหมันเพื่อเป็นของขวัญและหวังให้ภรรยาสบายใจเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดแพทย์รายนี้ตัดสินใจลงมือทำหมันด้วยตนเองพร้อมอัดคลิปขั้นตอนการทำหมันทั้งหมดไว้เป็นการศึกษาโดยในคลิปเผยให้เห็นเฉินก็รับยาสลบเฉพาะที่จากนั้นก็เริ่มทำหมันด้วยตนเองแต่เนื่องจากการผ่าตัดด้วยตนเองนั้นไม่ใช่เรื่องที่เห็นได้ทั่วไปดังนั้นขั้นตอนที่ปกติใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีจึงกลายเป็นชั่วโมงแต่สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จเฉินกล่าวว่ามันเป็นความรู้สึกแปลกๆที่ได้สัมผัสและเย็บท่อปัสสาวะของตนเองพร้อมอธิบายเพิ่มเติมว่าในกรณีของการผ่าตัดท่อนำไข่ของผู้หญิงค่อนข้างยากกว่าการผ่าตัดทำหมันชายเนื่องจากขั้นตอนนั้นไม่ยุ่งยากเท่าโดยการตัดและผูกท่อนำอสุจิภายหลังคลิปดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างมากบนโลกออนไลน์โดยมียอดผู้เข้าชมมากกว่า สี่ล้านครั้งภายในไม่กี่วันแม้ว่าหลายคนจะชื่นชมความกล้าหาญทักษะและความรักที่เขามีต่อภรรยาแต่ชาวเน็ตบางส่วนแสดงความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของการผ่าตัดด้วยตนเองด้านดร.เฉินได้ออกมาชี้แจงว่าเขาเป็นศัลยแพทย์ที่มีใบอนุญาตและทำการผ่าตัดด้วยความเสี่ยงของตนเองนอกเวลาทำงานภายใต้การดูแลของแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะพร้อมเตือนทุกคนว่าอย่าทำตามอย่างเขาแต่ควรหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการผ่าตัดทำหมันแทนนอกจากนี้เขากล่าวถึงความรู้สึกหลังผ่าตัดว่าเขารู้สึกเจ็บและไม่สบายตัวในคืนนั้นแต่เขาก็รู้สึกดีขึ้นในวันรุ่งขึ้นภายหลังจากการสอบสวนเบื้องต้นกรมอนามัยไทเปยืนยันว่าดร.เฉินซึ่งเป็นแพทย์ผู้มีคุณสมบัติไม่พบความผิดทางกฎหมายเกี่ยวกับการทำหัตถการดังกล่าวด้วยตนเองแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ